วันนี้นะคะทางทีม Land for Loan นะคะบุกจังหวัดบึงกาฬค่ะ ก็ส่งน้องโบตันนะคะ เข้าไปทำเคสนะคะ ก็เดินทางกี่กิโลเหรอ 800 กิโลเองค่ะ ก็สู้ตายนะคะ เดินทางสวยๆค่ะไปโดยสายการบินนะคะ แล้วก็ต่อด้วยรถยนต์ค่ะ ซึ่งรถยนต์เองเนี่ยก็ต้องขับรถไปนะคะ จากสนามบินนะคะ อุดรนะคะ ก็ไปตรงจังหวัดบึงกาฬนะคะ ก็อีก 3 ชั่วโมงค่ะ แอบเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ก็สู้ตายค่ะ เพื่อลูกค้าจะได้เงินนะคะ ฉับไวทันทีนะคะ ไปถึงจังหวัดบึงกาฬแล้วนะคะ ก็ไปที่ติดต่อกับเจ้าหน้าที่กรมที่ดินก็เดินทางทั้งหมดนะคะ เจ้าหน้าที่ก็อำนวยความสะดวกเรียบร้อยดีค่ะ แอบเอาภาพซับมาฝากลูกค้าก่อนนะคะ ก็มีทั้งหมด 3 ซับค่ะ ที่วันนี้เอามาทำเคสนะคะ ทั้งจำนองและขายฝากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ดินเปล่านะคะ พอไปถึงหน้างานนะคะ เจ้าหน้าที่ก็ดูแลสะดวกสบายดีค่ะทำเคสแป๊บๆเองค่ะ ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสามโบตันก็ทำเอกสารเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะกลับกรุงเทพค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เสร็จภารกิจค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังลังเลเรื่องของการทำจำนองขายฝากนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง Land for Loan ได้ค่ะ เราสามารถให้คำปรึกษากับท่านได้นะคะ เราสามารถรับเคสได้ถึงทั่วไทยนะคะ ก็ลองติดต่อเข้ามาดูค่ะ ดอกเบี้ยต่ำแล้วก็วงเงินสูงอนุมัติไวค่ะ ติดต่อเข้ามาที่ Land for Loan ได้เลยค่ะ